เมื่อเรื่องโกหกทั้งหมดดันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Cry Wolf ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 50 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ หากอยากรับชมกันแล้วก็เชิญรับชมกันได้แล้วครับ หนังจะเปิดมาที่กลางป่า มีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีใครบางคนอยู่ เธอได้วิ่งไปซ่อนที่หลังต้นไม้ จากนั้นจู่ๆเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ยก็ได้ดังขึ้นมา มันจึงทำให้คนที่ตามเธอมานั้นรู้ตัว จากนั้นเสียงปืนเนี่ยก็ได้ดังขึ้น และภาพก็ได้ตัดไป ตัดมาที่โอเว่นครับ หรือว่าพระเอกของเรานั่นเอง โอเว่นนั้นได้ย้ายมาที่โรงเรียนประจำเวสเลก และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขาต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ แต่พอมาถึงโอเว่นกลับไม่พบใครเลยสักคน เขาได้เดินไปสำรวจจนกระทั่งได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง โอเว่นจึงถามหญิงสาวคนนั้นไปว่าทุกคนหายไปไหนกันหมด พวกเขาอยู่ที่ห้องประชุม หญิงสาวคนนั้นกล่าว จากนั้นโอเว่นก็ได้บอกว่าฉันย้ายมาใหม่และเพิ่งมาถึงที่นี่ เธอจึงตอบว่ารู้แล้ว โอเว่นจึงถามต่อว่าเธอรู้ได้ยังไง โรงเรียนนี้เล็กจะตาย ข่าวเลยแพร่ไปไว จากนั้นโอเว่นจึงถามต่อว่าพวกเขาประชุมกันเรื่องอะไร เธอจึงเล่าให้โอเว่นฟังว่ามีนักเรียนหญิงคนหนึ่งไปยุ่งกับชายเจ้าปัญหา และตอนนี้เธอก็ได้หายตัวไป ตำรวจเลยมาสอนพวกเราเรื่องการป้องกันตัว จากนั้นโอเว่นจึงแนะนำตัวกับเธอ ซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่าดอ d เจอร์ครับ ดอ d เจอร์ได้ถามกับโอเว่นว่าเขาย้ายมาจากไหน แบ็กฟอร์ด ก่อนหน้านั้นก็คอลลิเจน และเวสเตอร์ ดูเหมือนว่าโอเว่นเนี่ยจะย้ายโรงเรียนมาหลายที่แล้วนะครับ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้น อาจารย์คนหนึ่งก็ได้เดินออกมา เธอเห็นว่าดอ d เจอร์เนี่ยไม่ยอมไปเข้าประชุม เธอจึงสั่งกักบริเวณดอ d เจอร์ซะ แต่โอเว่นเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยพูดแก้ตัวให้ ผมผิดเองครับ ผมมาที่นี่วันแรก ผมเลยขอให้เธอไปส่งที่หอพัก อาจารย์คนนั้นจึงไม่ได้ว่าอะไร พร้อมบอกให้ดอ d เจอร์เนี่ยพาโอเว่นไปส่งที่หอซะ จากนั้นก็ตัดไปที่หอพักของโอเว่นครับ เขาได้รู้จักกับเพื่อน roommate คนใหม่ที่มีชื่อว่าทอม ต่อมากลางดึกในคืนเดียวกัน ในระหว่างที่โอเว่นกำลังนอนอยู่นั้น จู่ๆทอมก็ได้เข้ามาปลุกโอเว่น พวกเราจะแอบออกไปข้างนอก นายสนใจไปด้วยกันไหม ทอมกล่าว ก่อนที่โอเว่นจะตอบปฏิเสธไป ทอมเนี่ยจึงบอกว่าดอ d เจอร์บอกให้พานายไปด้วย โอเว่นพอได้ยินแบบนั้น เขาจึงตัดสินใจไปกับทอมทันที ทั้งสองคนได้แอบมาที่โบสถ์แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีพวกเพื่อนๆในกลุ่มของทอมและดอ d เจอร์รออยู่ พอมาถึงทอมจึงแนะนำโอเว่นให้ทุกคนได้รู้จัก ซึ่งสมาชิกในกลุ่มเนี่ยจะประกอบไปด้วย 1. แบรนดอน หรือชายที่ดูเกเรที่สุดในกลุ่ม 2. เกรแฮม หรือว่าหนุ่มอ้วน 3. ลูอิส หรือชายผิวดำ 4. เมอร์ซิเดส เธอเป็นแฟนสาวของลูอิส 5. เรจีน่า หรือสาวแว่น และเมื่อทุกคนมากันครบ ดอ d เจอร์จึงบอกให้เริ่มเกมได้ ทุกคนได้วางเงินเดิมพันกัน โอเว่นจึงพูดขึ้นว่าจะไม่สอนฉันก่อนเหรอ มันคือเกมโกหก เป้าหมายคืออยากให้คนสงสัย ปั่นหัวเพื่อนๆ และกำจัดศัตรู ฉันจะแอบเลือกคนหนึ่งในกลุ่มให้เป็นคนโกหก หรือว่าหมาป่า ส่วนคนอื่นคือแกะ ถ้าเธอหาหมาป่าเจอและหว่านล้อมให้คนอื่นโหวตหมาป่าออกได้ เงินก็จะเป็นของเธอ แต่ถ้าหมาป่ารอดไปได้ เงินก็จะเป็นของเขา เมื่อพูดจบทั้งหมดจึงเริ่มเล่นเกมทันที ทุกคนได้เริ่มหาว่าใครเป็นหมาป่า จากนั้นโอเว่นก็ได้โชว์ skill เขาได้ปั่นหัวเพื่อนๆในกลุ่ม จนทุกคนนั้นถูกโหวตออกจากเกม
ระวังหลังให้ดีนะ ไอ้หน้าอ่อน
เพื่อนในพูดจาโคตรเกย์เลยวะ
และพอจบเกมเพื่อนๆทุกคนก็ได้พากันกลับหอ ทำได้ไม่เลวนี่สำหรับวันแรก โอเว่นจึงตอบกลับไปว่าไม่หรอก ลูกคนรวยพวกนี้หมูเองต่างหาก โอเว่นได้ดูถูกเพื่อนๆของดอดเจอร์ไปว่าพวกเขาเหมือนพี่น้องที่ชอบทะเลาะกันเอง ดอดเจอร์จึงสวนกลับไปว่าลูกคนรวยพวกนี้เป็นเพื่อนของฉัน เมื่อพูดจบ เธอจึงเดินหนีโอเว่นไปทันที วันต่อมาตำรวจเนี่ยก็ได้พบศพของผู้หญิงตอนต้นเรื่องแล้วนะครับ จากนั้นก็ตัดกลับมาที่โอเว่น เช้าวันนั้นเขาได้ไปโรงเรียนสาย เมื่อมาถึงที่ห้อง เขาก็ได้พบกับวอลเกอร์ หรืออาจารย์สอนวารสาร วอลเกอร์ได้บอกให้โอเว่นเนี่ยรีบหาที่นั่งซะ ซึ่งหลังจากหมดคาบเรียน ตอนพักเที่ยงทุกคนเนี่ยก็ได้มานั่งคุยกัน พวกเขาได้รู้เรื่องการพบศพของหญิงสาวตอนต้นเรื่องแล้ว โดยทอมเนี่ยได้โม้กับเพื่อนๆไปว่าฆาตกรจัดการกับเธอจนเสียชีวิต และปล่อยให้หมาป่ากิน ซึ่งหลังจากที่พูดคุยเรื่องนี้กันเสร็จ โอเว่นก็ได้ถามกับทุกคนไปว่า แล้วเราจะได้เล่นเกมกันอีกไหม ดอดเจอร์จึงตอบว่าเธอไม่อยากเล่น โอเว่นพูดถูก พวกเรารู้จักกันดีเกินไป จนรู้ไต๋กันหมดแล้ว ลูอิสหรือชายผิวดำเนี่ยเลยบอกดอดเจอร์ไปว่า งั้นเธอจะเลิกเล่นเกมนี้ เพราะไอเด็กใหม่นี่งั้นเหรอ ไม่จำเป็น ดอดเจอร์กล่าว เราจะเล่นกันทั้งโรงเรียน ให้พวกเขาเป็นลูกแกะ ส่วนเราเป็นหมาป่า เมื่อพูดจบเพื่อนทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันงงไปเลยครับ ดอดเจอร์จึงได้ถามกับทุกคนไปว่าทำยังไงถึงจะเล่นเกมนี้ได้ดีที่สุด กล่าวหาคนอื่น ถูกต้อง ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าสาวคนนั้น งั้นทำไมเราถึงไม่ตั้งข้อกล่าวหาล่ะ หว่านล้อมให้ทุกคนเชื่อว่าฆาตกรอยู่ในโรงเรียน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแค่ไอเดียของดอดเจอร์นะครับ ส่วนวิธีการนั้นทุกคนก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงให้คนทั้งโรงเรียนเชื่อได้ ซึ่งหลังจากพูดคุยกันเสร็จ ก่อนเข้าเรียนโอเว่นก็ได้ไปหาดอดเจอร์อีกครั้ง เขาได้บอกกับเธอไปว่าเขามีไอเดียที่จะทำให้คนทั้งโรงเรียนเชื่อแล้วว่าฆาตกรอยู่ในโรงเรียนนี้ ถ้าเราบอกว่ามีคนส่งอีเมลมาให้พวกเราเกี่ยวกับฆาตกรรมต่อเนื่องที่เคยเกิดขึ้น เมื่อพูดจบดอดเจอร์จึงนัดโอเว่นไปที่ห้องสมุด เราจะสร้างตัวฆาตกรกัน ตัดภาพไปที่ตอนเลิกเรียนครับ โอเว่นได้มาที่ห้องสมุดตามนัด ทั้งคู่ได้เริ่มเขียนอีเมลเรื่องฆาตกร ทั้งสองได้ตั้งฉายาของฆาตกรว่าหมาป่า เขาจะสวมหน้ากากสกีสีส้ม ส่วนชุดที่ใส่คือแจ็คเก็ตลายพราง ฆาตกรจะเปลี่ยนโรงเรียนไปเรื่อยๆ การสังหารหมู่จะเริ่มต้นขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งมันคือสุดสัปดาห์นี้เองครับ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เอาเรื่องที่พวกเขาแต่งเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนในกลุ่มฟัง เหยื่อรายแรกคือเด็กสาวท้องถิ่นที่ถูกสังหารขณะหลงป่า ทุกคนในกลุ่มจึงพากันแต่งเรื่องเกี่ยวกับเหยื่อที่โดนสังหาร โดยแบรนดอนได้พูดขึ้นว่าเหยื่อรายแรกคือสาวผมดำตาสีน้ำตาล มันคือลักษณะของเมอร์ซิเดสแฟนสาวของลูอิสนั่นเองครับ และพอแบรนดอนได้พูดแบบนี้ขึ้นมา คนอื่นๆในกลุ่มจึงได้แต่งถึงฉากการตายของเพื่อนในกลุ่มคนอื่นด้วยเช่นกัน รายต่อไปคือชายที่ชอบรังแกผู้หญิง เขาถูกขังให้จมกองเลือดหลังจากที่ถูกเชือดน้องชายไปแล้ว รายที่3คือชายผิวดำ เขาถูกสังหารที่ระเบียงทางเดิน ส่วนเหยื่อรายต่อไปคือดอดเจอร์
ไหวพริบเธอฝืดสนิทตอนโดนฆ่าลิ้นจุกปาก
และสุดท้ายรายสำคัญ
หนุ่มแสนดีผู้หลงรักสาววายร้าย
และทั้งหมดคือเรื่องที่พวกเขาจะส่งไปให้ทุกคนในโรงเรียนคืนนี้ ตัดไปที่วันต่อมาครับ อีเมลเรื่องฆาตกรที่พวกเขาได้ส่งไปให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมันได้แพร่ไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นในระหว่างที่โอเว่นกำลังไปเรียน เขาก็ได้เจอกับวอลเกอร์หรืออาจารย์สอนวารสารของเขาอีกครั้ง โดยเขานั้นได้ขอคุยกับโอเว่นเป็นการส่วนตัว วอลเกอร์ได้เล่าว่าเขาเนี่ยได้อ่านอีเมลเรื่องฆาตกรของโอเว่นแล้ว พวกเขาส่งมันให้คุณเหรอ ใช่แล้ว และมีคนส่งไปให้แม่ของผู้ตายด้วย เธอจึงส่งไปให้ทนาย ซึ่งเขาก็ได้โทรไปหาผอ.เมื่อเช้านี้ ถ้าพวกเขารู้ความจริงแล้วก็โอเว่นต้องถูกไล่ออกแน่ แต่ไม่ต้องกังวลนะ ฉันไม่คิดจะไปบอกพวกเขาหรอก หลังจากที่คุยกันเสร็จโอเว่นก็ได้กลับมาที่ห้อง ซึ่งในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีอีเมลปริศนาส่งมาถึงเขา ระวังให้ดีในสิ่งที่ขอ ซึ่งโอเว่นเนี่ยคิดว่าเป็นฝีมือของทอม เขาเลยตอบกลับไป ซึ่งในเวลานั้นเองทอมก็ได้โผล่มาพอดี ฉันได้รับข้อความนายแล้ว แต่ดูเหมือนว่าทอมเนี่ยจะไม่รู้เรื่องนะครับ ทอมคิดว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของดอดเจอร์ เพราะมันเป็นไอเดียของเธอที่เป็นคนเปลี่ยนเกมตั้งแต่แรก ซึ่งพอทอมรู้แบบนั้น เขาจึงตอบอีเมลปริศนานั่นไป ไม่ว่าเป็นใครเขารู้เมลนาย แสดงว่ามันต้องเป็นคนในโรงเรียนนี้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ดอดเจอร์ครับ เธอกำลังว่ายน้ำอยู่ โอเว่นและทอมเนี่ยได้แอบมาแกล้งดอดเจอร์ จากนั้นจู่ๆดอดเจอร์ก็ไม่โผล่ขึ้นมาจากน้ำ โอเว่นที่เห็นท่าไม่ดี เขาจึงรีบลงไปช่วยดอดเจอร์ทันที แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแผนของเธอ เธอได้แกล้งจมน้ำเพื่อที่โอเว่นเนี่ยจะได้มาช่วย เธอแกล้งฉันสองหนในวันเดียวเลยนะ ซึ่งดูเหมือนว่าดอดเจอร์เนี่ยก็จะไม่รู้เรื่องอีเมลนั่นเหมือนกัน ทอมจึงบอกว่ามีคนใช้ชื่อหมาป่า ส่งข้อความไปหาโอเว่นบอกว่าเขาจะเลาะกระดูกพวกเรา ดอดเจอร์จึงอธิบายไปว่าเธออ่านหนังสืออยู่กับเรจิน่าตลอดช่วงบ่าย คงมีคนพยายามขู่ให้เธอกลัว โอเว่นจึงคิดว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของเกรแฮม เพราะว่าโอเว่นเนี่ยเพิ่งจะหักหน้าเขาไปตอนเล่นเกมเมื่อคราวก่อน จากนั้นโอเว่นก็ได้ไปหาเกรแฮม เขาได้ถามเกรแฮมเรื่องอีเมลนั่น นายใช้ชื่อหมาป่าส่งข้อความมาใช่ไหม เกรแฮมจึงตอบว่าเปล่า เขาติวหนังสืออยู่นี่ตลอดช่วงบ่าย จากนั้นเกรแฮมก็ได้บอกกับโอเว่นไปว่า ฉันได้แจ้งเรื่องห้องนายทำเสียงดังไปแล้ว โอเว่นที่ได้ยินแบบนั้นก็งงไปเลยครับ ห้องนายอยู่ข้างบนห้องฉัน นายทำเสียงดังอย่างกับเปิดศึกมวยปล้ำ ซึ่งพอโอเว่นรู้แบบนั้น เขาจึงรีบกลับมาดูที่ห้องทันที และเมื่อมาถึง เขาก็ได้พบว่าห้องของเขาเนี่ยถูกรื้อข้าวของกระจุยกระจายไปหมด แต่ข้าวของพวกนั้นเนี่ยมันดันเป็นของทอม ส่วนข้าวของโอเว่นนั้นกลับไม่ถูกแตะต้องเลยแม้แต่น้อย โอเว่นจึงถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นฝีมือนายหรือเปล่า ไม่ใช่ โอเว่นตอบ แล้วทำไมข้าวของนายถึงไม่ถูกค้น ซึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังจะมีปากเสียงกัน เสียงจากโน้ตบุ๊กของโอเว่นก็ได้ดังขึ้น และเมื่อเปิดดูก็ปรากฏว่าเป็นข้อความของหมาป่า ฉันกินเพื่อนแก จากนั้นทอมก็ได้มองไปเห็นเหล็กเจาะคิ้วที่เปื้อนเลือดวางอยู่ มันเป็นของแบรนดอนนั่นเองครับ โอเว่นจึงถามทอมว่านายคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับแบรนดอนหรือเปล่า แต่ทอมก็ไม่คิดแบบนั้น เขาคิดว่าเรจิน่าเพื่อนในกลุ่มอีกคนเนี่ยคงร่วมมือกับแบรนดอนเพื่อหลอกพวกเขา ทอมเลยโทรไปหาเธอเพื่อถามความจริง จากนั้นโอเว่นก็ได้รู้ครับว่าเรื่องที่โรเจอร์บอกเขาก่อนหน้านี้มันคือเรื่องโกหก เพราะเรจิน่าบอกว่าช่วงบ่ายเธอไม่ได้อ่านหนังสืออยู่กับโรเจอร์ และพอโอเว่นรู้แบบนั้นเขาจึงตรงไปหาโรเจอร์ที่ห้องสมุดทันที เธอทำแบบนี้ทำไม โรเจอร์จึงอธิบายเรื่องทุกอย่างให้โอเว่นฟัง ซึ่งตรงนี้เราจะได้รู้ความจริงครับว่าแท้จริงแล้วโรเจอร์เนี่ยไม่ใช่เด็กบ้านรวยเหมือนคนอื่นๆ เธอกลัวว่าจะมีคนรู้ความจริง ตอนนั้นจึงโกหกไป ซึ่งโรงเรียนที่พวกเขาเรียนอยู่เนี่ยมันเป็นโรงเรียนสำหรับคนรวยนะครับ โอเว่นเองก็เป็นเด็กบ้านรวยเช่นกัน โรเจอร์บอกว่าเธอเนี่ยได้ทุนการศึกษาในการเข้าเรียน ซึ่งในขณะนั้นเองโอเว่นก็ได้มองไปเห็นใครบางคนที่เดินผ่านพวกเขาไป เขาใส่หน้ากากสกีสีส้ม จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็พยายามเดินตามหาชายคนนั้น แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่พบ หลังจากที่ออกมาจากห้องสมุด ทั้งสองคนก็ได้คุยกันเรื่องฆาตกร โอเว่นคิดว่าไม่แน่ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพวกเขา มันอาจจะเป็นฝีมือของฆาตกรตัวจริงก็ได้ เขาอาจจะอ่านอีเมลพวกเรา แต่ดอเจอร์ก็ไม่คิดแบบนั้น เธอคิดว่าเป็นฝีมือของแบรนดอน ซึ่งก่อนหน้านี้แบรนดอนได้บอกกับทุกคนว่าเขาจะขอยืมรถของทอมเพื่อไปหาสาวที่มหาลัย ดอเจอร์เลยพนันกับโอเว่นว่าแบรนดอนเนี่ยไม่ได้ไปที่มหาลัยจริงๆ แบรนดอนคงมาแกล้งเรา หลังจากพูดคุยกันเสร็จ ดอเจอร์จึงขอตัวกลับ ส่วนโอเว่นเนี่ยก็ดันลืมกระเป๋าไว้ในห้องสมุด เขาจึงต้องกลับไปเอา แต่พอไปถึงกระเป๋าเป้ของเขาก็ได้หายไปแล้ว จากนั้นในเวลาต่อมา โอเว่นก็ได้โทรไปหาสาวของแบรนดอน เพื่อเช็คว่าเขาได้ไปหาเธอจริงๆหรือเปล่า แต่เมื่อโทรไป เธอกลับบอกว่าแบรนดอนไม่ได้ไปหาเธอ นั่นจึงหมายความว่าเขาเนี่ยได้แพ้พนันดอดเจอร์ โอเว่นเลยกะว่าจะเอาเงินไปให้เธอ ซึ่งในระหว่างทางเมอร์ซิเดสก็ได้บอกกับเขาว่าเธอเห็นดอดเจอร์ที่ตึกคณะอาจารย์ โอเว่นจึงไปที่นั่น และพอไปถึงเขากลับเห็นว่าดอดเจอร์เนี่ยกำลังจูบกับวอลเกอร์อาจารย์ของเขาอยู่ พอโอเว่นเห็นแบบนั้นก็ช้ำใจไปเลยครับ เขาได้เดินกลับมาที่หอพัก ทอมก็ได้บอกว่าบรรณารักษ์เนี่ยได้เอากระเป๋ามาคืนโอเว่นแล้ว จากนั้นวันต่อมาในระหว่างเรียนในขณะที่โอเว่นเปิดกระเป๋า จู่ๆก็มีมีดเล่มหนึ่งหล่นออกมาจากกระเป๋าของเขา เพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ต่างพากันตกใจกันยกใหญ่ และเมื่อหมดคาบเรียนวอลเกอร์หรืออาจารย์ของโอเว่นเนี่ยก็หมดความอดทนครับ เขาได้ยึดมีดของโอเว่นไปและบอกว่าจะเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกกับอาจารย์ใหญ่ โอเว่นจึงพยายามอธิบายไปว่ามันไม่ใช่ของผมมีคนรื้อห้องผมด้วยอาจารย์เลยถามกลับไปว่าแล้วเธอได้ไปรายงานเรื่องนี้หรือเปล่า ผมคิดว่าเป็นแบรนดอน อาจารย์วอลเกอร์เนี่ยเลยบอกว่าเมื่อเช้านี้แบรนดอนก็ไม่ได้เข้าเรียน เขาพยายามทำให้ผมคิดว่าอีเมลนั่นเป็นของจริง แต่ดูเหมือนว่าอาจารย์วอลเกอร์เนี่ยจะไม่เชื่อนะครับฟังนะโอเว่นมันจบแล้วเธอพกอาวุธเข้าห้องเรียนพรุ่งนี้เธอโดนไล่ออกแน่ จากนั้นโอเว่นจึงตัดสินใจบอกเรื่องที่เขาเพิ่งเห็นเมื่อวาน ผมรู้เรื่องคุณกับดอดเจอร์แต่อาจารย์วอลเกอร์เนี่ยก็ยังทำเป็นไม่รู้เรื่อง เขาเป็นแค่นักเรียนในวิชาของฉันไม่ว่าเธอได้ยินอะไรมา โอเว่นจึงสวนกลับไปว่าผมเห็นคุณสองคนเมื่อคืนนี้ถ้าข่าวเรื่องนี้แพร่ออกไปคุณต้องโดนไล่ออกแน่ และพอรู้แบบนั้นวอลเกอร์เลยตัดสินใจไม่บอกเรื่องนี้กับผอ.ตัดไปที่ตอนเย็นครับดอดเจอร์ได้เข้ามาชวนโอเว่นไปงานเต้นรำ หมาป่าจะลงมือคืนนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าโอเว่นเนี่ยจะยังโกรธเธออยู่ เขาได้ปฏิเสธเธอไปฉันจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้ว เมื่อพูดจบ โอเว่นก็ได้ไปทำความสะอาดห้องเรียน ซึ่งในระหว่างที่โอเว่นกำลังทำความสะอาดอยู่นั้นก็ได้มีใครบางคนโผล่มา เขาคนนั้นได้แต่งตัวเหมือนกับหมาป่าหรือฆาตกรที่โอเว่นแต่งขึ้นมาแบบเป๊ะๆเลยครับ จากนั้นชายคนนั้นก็ได้ใช้มีดไล่ทำร้ายเขา โอเว่นเลยรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกมาทันที เขาได้วิ่งไปที่งานเต้นรำ ที่นั่นโอเว่นได้เจอกับลูอิสและเรจิน่าเขาจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทั้งสองคนฟัง ลูอิสเลยบอกว่าอาจจะเป็นฝีมือของทอมฉันเห็นทอมบอกว่าจะหลอกให้นายกลัวโทษฐานที่โอเว่นโดดงานเต้นรำถ้านายเห็นทอมฝากบอกเขาด้วยละกันว่าแบรนดอนเนี่ยเอารถมาคืนแล้ว โอเว่นจึงถามไปว่าแบรนดอนกลับมาแล้วเหรอ ใช่เขาจอดรถไว้ที่ด้านหลังและซ่อนกุญแจไว้ที่ล้อรถ พอโอเว่นได้ยินแบบนั้นเขาจึงไปที่รถของทอมเพื่อหวังจะแกล้งทอมคืน ซึ่งในขณะที่โอเว่นกำลังจะขับรถของทอมไปซ่อนเขาก็ได้สังเกตไปเห็นรอยเลือด และในเวลานั้นเองฆาตกรก็ได้โผล่มาทำร้ายโอเว่นจากเบาะหลัง โอเว่นเนี่ยเลยพยายามวิ่งหนีตายอีกครั้ง เขาได้รีบวิ่งไปหาตำรวจที่อยู่แถวนั้น ซึ่งตรงนี้เราจะได้รู้ความจริงครับว่าภายใต้หน้ากากของฆาตกรเนี่ยจริงๆแล้วคือเมอร์ซิเดสนั่นเอง เธอแกล้งทอมเล่น และงานในวันนั้นก็ได้จบลง จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่วันต่อมาครับ โอเว่นเนี่ยได้รับอีเมลจากหมาป่าอีกครั้ง จากนั้นไม่นานเขาก็ถูกตามตัวให้ไปหาผอ.และพอมาถึงก็ดูเหมือนว่าผอ.เนี่ยจะรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะครับ เมอร์ซิเดสได้บอกเรื่องทุกอย่างให้เธอฟัง โอเว่นจึงถูกผอ.ต่อว่าไป แต่เขาเนี่ยก็ไม่ถูกไล่ออกนะครับ เขาและเพื่อนๆแค่โดนกักบริเวณ เพราะอาจารย์วอลเกอร์เนี่ยช่วยพูดแก้ตัวให้ ซึ่งหลังจากที่คุยกันเสร็จ โอเว่นก็นึกขึ้นได้ว่าพระจันทร์เต็มดวงวันนี้ ผมคิดว่าอีเมลถูกแพร่ออกไปถึงมือฆาตกรที่ฆ่าสาวคนนั้น วอลเกอร์เลยบอกโอเว่นไปว่าเลิกพูดเรื่องพวกนี้ซะ โอเว่นจึงอธิบายต่อว่าเมื่อเช้าเขาเพิ่งได้รับอีเมลจากหมาป่า ผมคิดว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นก็ตัดไปที่ห้องของโอเว่นครับ เขาได้ส่งข้อความไปหาเพื่อนๆในกลุ่มทุกคนให้มารวมตัวกันที่โบสถ์เวลาเที่ยงคืน และเวลาก็ได้ผ่านไปจนเที่ยงคืน ตอนนี้ทุกคนได้มารวมตัวกันที่โบสถ์ยกเว้นแค่แบรนดอนกับเมอร์ซิเดส ลูอิสแฟนของเธอเนี่ยเลยบอกว่าเมอร์ซิเดสถูกสอบปากคำเลยไม่น่าจะแอบหนีออกมาได้ จากนั้นโอเว่นก็ได้พูดขึ้นว่า แบรนดอนไม่ได้ไปมหาลัยตามที่เขาบอก น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา ข้อความจากหมาป่าบอกให้ระวังในสิ่งที่ขอ จากนั้นโอเว่นก็ได้ถามกับทุกคนว่า ตอนที่เขาอยู่ในห้องสมุดกับดอดเจอร์เนี่ยใครเป็นคนแอบตามพวกเขาไป เรจิน่าเลยยอมรับว่าเป็นเธอเอง เธอแค่อยากแกล้งให้ดอดเจอร์กลัว ซึ่งเธอเนี่ยบังเอิญไปเจอกระเป๋าของโอเว่นที่ห้องสมุด เธอเลยฝากกับทอมให้เอาไปคืนให้โอเว่น ทอมเลยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนเอามีดไปใส่ไว้ในกระเป๋าของโอเว่นเอง เพราะทอมคิดว่าโอเว่นเป็นคนมารื้อข้าวของเขา ลูอิสที่เห็นแบบนั้นจึงได้ยอมรับกับทอมไปว่าเป็นฝีมือของเขาเองที่เป็นคนรื้อข้าวของ ลูอิสร่วมมือกับเมอร์ซิเดสแกล้งโอเว่นให้กลัว เมอร์ซิเดสได้ไปส่งแบรนดอนที่สถานีรอรถ จากนั้นโอเว่นก็ได้ถามต่อว่าใครเป็นคนส่งข้อความมาให้เขาโดยใช้ชื่อหมาป่า ทุกคนเนี่ยก็เงียบไปเลยครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ฝีมือของใครเลยสักคน น่าจะเป็นฝีมือของแบรนดอน ทอมกล่าว ถ้าแบรนดอนอยู่เบื้องหลัง ทำไมตอนนี้เขาถึงไม่โผล่มา โอเว่นเลยถามลูอิสอีกครั้ง นายแน่ใจนะว่าไปส่งเขาขึ้นรถจริงๆ ลูอิสจึงตัดสินใจโทรไปหาเมอร์ซิเดสแฟนสาวของเขาว่าเธอเนี่ยได้ไปส่งแบรนดอนจริงๆหรือเปล่า ซึ่งในระหว่างนั้นเรจิน่าก็ได้สงสัยในตัวโอเว่น พวกเราจะรู้ได้ไงว่านายพูดความจริง นายอาจจะกุเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเพื่อแก้แค้นพวกเราก็ได้ ฉันจะทำไปทำไม ฉันเป็นคนที่เกือบโดนไล่ออกนะ ดอดเจอร์เลยพูดขึ้นมาว่า ใช่แล้ว นี่คือเกมใหม่ของนาย นายรู้ตัวว่าต้องรับผิด เลยนัดพวกเรามาสารภาพบาป โอเว่นจึงสวนกลับเธอไปว่า เธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับวอลเกอร์ใช่ไหม ฉันเห็นเธอกับอาจารย์วันนั้น เธอมีอะไรกับอาจารย์ ดอดเจอร์จึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดในวันนั้น ฉันเคยมี แต่มันจบแล้ว วันนั้นฉันไปหาเขาเพื่อขอเลิก โอเว่นจึงบอกว่าเขาเห็นเธอจูบกับอาจารย์วอลเกอร์ ฉันไม่มีทางเลือก ที่จริงเขาจะทำมากกว่านั้น แต่ฉันปฏิเสธเขา เมื่อพูดจบดอดเจอร์ก็ได้เดินออกไปทันที ตัดภาพไปที่ลูอิส เขากำลังคุยโทรศัพท์กับเมอร์ซิเดสแฟนสาวของเขาอยู่ หลังจากคุยกันได้สักพัก จู่ๆก็ได้มีใครบางคนโผล่ไปหาเธอ เธอนั้นคิดว่าเป็นทอมปลอมตัวมา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะตอนนี้ทอมอยู่กับลูอิส จากนั้นลูอิสเนี่ยก็ได้ยินเสียงแฟนสาวของเขากรีดร้องขึ้นมา ก่อนที่สายจะถูกตัดไป ลูอิสได้บอกให้ทุกคนรีบไปตามคนมาช่วย จากนั้นเขาก็ตรงไปช่วยแฟนสาวของเขาทันที แต่ทอมเนี่ยก็คิดว่าลูอิสแกล้งอำพวกเขาเหมือนคราวก่อน โอเว่นจึงบอกไปว่าไม่ใช่ ต้องเป็นฆาตกรที่ฆ่าสาวคนนั้น เหยื่อรายแรกถูกฆ่าในห้องน้ำจำได้ไหม เราเขียนมันขึ้นมาเอง เหยื่อคือพวกเรา จากนั้นทอมเนี่ยก็เริ่มทนไม่ไหว เขาตัดสินใจกลับไปที่หอ แต่เรจิน่าก็ได้ห้ามเขาไว้ พร้อมบอกว่าไม่แน่ โอเว่นอาจจะพูดถูก เราต้องออกไปจากที่นี่ โอเว่นกล่าว ซึ่งในระหว่างที่เถียงกันอยู่ พวกเขาเนี่ยก็ได้มองไปเห็นรอยเลือดที่พื้น และเมื่อทั้งสามคนตามรอยนั่นไป ทั้งหมดก็ได้เจอกับศพของแบรนดอน มันจึงทำให้พวกเขาเนี่ยเชื่อโอเว่นทันที เราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด โอเว่นจึงอาสาออกไปตามดอดเจอร์ นายรอฉันได้ไหม ทอมเลยให้เวลาโอเว่น 20 นาที ถ้าตี 2:15แล้วนายยังไม่กลับมา พวกเราจะออกรถทันที เมื่อรู้แบบนั้นโอเว่นเนี่ยก็ได้วิ่งสุดชีวิตเพื่อตามหาดอดเจอร์ เขาได้วิ่งไปที่หอพักหญิง ที่นั่นเขาได้เจอกับลูอิสอีกครั้ง เขาได้บอกให้โอเว่นรีบไปขอความช่วยเหลือซะ ตอนนี้ฆาตกรได้หายไปแล้ว จากนั้นจู่ๆฆาตกรก็ได้โผล่มาดึงตัวลูอิสไป โอเว่นที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามขึ้นไปช่วยลูอิสทันที แต่พอไปถึงประตูเนี่ยมันก็ดันล็อก ซึ่งในขณะนั้นเองโอเว่นก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง เขาจึงตามเสียงนั่นไป แต่พอไปถึงที่ห้องเขากลับไม่พบใครเลย โอเว่นได้วิ่งสุดชีวิตเพื่อกลับไปหาทอม แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วครับ เพราะทอมเนี่ยได้ขับรถออกไปแล้ว ซึ่งในเวลาเดียวกัน โอเว่นก็ได้มองไปเห็นรถของอาจารย์วอลเกอร์ เขาจึงรีบไปหาอาจารย์ที่ห้อง เพื่อหวังจะบอกเรื่องทุกอย่างกับเขา แต่เมื่อโอเว่นไปถึงห้องของอาจารย์วอลเกอร์ เขาก็ไม่พบใครเลยสักคน จากนั้นโทรศัพท์ในห้องเนี่ยก็ดังขึ้น พอรับสายก็ปรากฏว่าเป็นดอดเจอร์นั่นเองครับ ตอนนี้เธออยู่ไหน ดอดเจอร์จึงเล่าว่าเธอเนี่ยไปหาเมอร์ซิเดสที่ห้อง ตอนนี้เธอตายแล้ว โอเว่นจึงบอกว่าเราต้องหาทางออกจากนี่ แล้วอาจารย์วอลเกอร์ไปไหน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ดอดเจอร์จึงบอกกับโอเว่นว่าถ้าจำไม่ผิด เขาน่าจะเก็บกุญแจรถไว้ที่ห้องนะ จากนั้นดอดเจอร์ก็บอกว่าเธอเนี่ยมองเห็นโอเว่นแล้ว ตอนนี้เธออยู่ข้างล่าง ซึ่งในขณะนั้นเองฆาตกรเนี่ยก็ได้โผล่มาข้างหลังเธอ ดอดเจอร์จึงวิ่งสุดชีวิตเพื่อไปหาโอเว่น โอเว่นที่เห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งลงไปช่วยเธอทันที แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วครับ เสียงของดอดเจอร์ได้เงียบหายไป โอเว่นจึงตัดสินใจกลับไปที่ห้องของอาจารย์วอลเกอร์อีกครั้งเพื่อหากุญแจรถ แต่ในระหว่างที่เขากำลังหากุญแจอยู่นั้น โอเว่นก็ได้ไปเจอปืนกระบอกหนึ่งเข้า เขาจึงหยิบมันมาเพื่อใช้ป้องกันตัว จากนั้นไม่นานอาจารย์วอลเกอร์เนี่ยก็ได้โผล่มา เธอเอาปืนมาจากไหน โต๊ะคุณไง โอเว่นกล่าว ซึ่งในมือของอาจารย์วอลเกอร์เนี่ยก็มีชุดของฆาตกรอยู่ด้วยครับ โอเว่นจึงได้ถามไปว่าคุณเอานั่นมาจากไหน ฉันเจอมันที่โถงบันได เป็นฝีมือคุณใช่ไหม คุณฆ่าพวกเขา ซึ่งอาจารย์วอลเกอร์เนี่ยก็พยายามบอกให้โอเว่นใจเย็น ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพื่อนของเธอคงล้อเล่นกับเธออยู่ ส่งปืนนั่นมาซะ โอเว่นจึงพูดขึ้นว่านี่คือปืนที่ฆ่าสาวในป่านั่นใช่ไหม เบกกี้งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าอาจารย์วอลเกอร์เนี่ยจะรู้จักกับสาวคนนั้นด้วยนะครับ คุณมีอะไรกับเธอด้วยงั้นเหรอ ดอดเจอร์บอกเธอหรือไง วอลเกอร์กล่าว ก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้าไปแย่งปืนจากโอเว่น ทั้งสองได้แย่งปืนกันสักพัก จนสุดท้ายปืนก็เกิดลั่น ซึ่งกระสุนนัดนั้นก็ดันไปโดนอาจารย์วอลเกอร์ เขาได้เสียชีวิตลงทันที จากนั้นไม่นานเพื่อนๆของเขาก็ได้เข้ามาเห็น แท้จริงแล้วพวกเขาทั้งหมดยังไม่ตายครับ ซึ่งในเวลาต่อมาตำรวจเนี่ยก็ได้มาถึง เพื่อนๆของโอเว่นได้ยอมรับกับตำรวจไปว่า พวกเขาแค่อยากแกล้งโอเว่นเท่านั้น เพราะเขาเนี่ยทำให้ทุกคนโดนทำโทษ และโอเว่นเนี่ยก็ถูกตำรวจพาตัวไปที่โรงพัก จากนั้นตำรวจก็ได้เข้าหาหลักฐานที่ห้องของอาจารย์วอลเกอร์ ที่นั่นพวกเขาได้เจอกับรูปถ่ายของหญิงสาวที่ตายตอนต้นเรื่องด้วย ตัดภาพไปที่โรงพักครับ หลังจากที่โอเว่นให้ปากคำเสร็จ เขาก็ได้เจอกับพ่อของเขา โดยพ่อของโอเว่นเนี่ยได้บอกกับเขาว่า พวกเขาจะยกเลิกข้อกล่าวหา มันเป็นการป้องกันตัว โอเว่นจึงถามกับพ่อไปว่ามันเป็นไปได้ยังไง ตำรวจได้เช็คปืนกระบอกนั้นแล้ว มันเป็นปืนที่ตำรวจตามหาอยู่ มันเป็นกระบอกเดียวกันกับที่ใช้สังหารหญิงสาวในป่า ลูกยิงฆาตกรหนีคดีนะ โอเว่นจึงถามต่อว่าแล้วพ่อรู้ได้ไงว่าเป็นเขา เขาเคยมีความสัมพันธ์กับผู้ตายมาก่อน ตำรวจได้เช็คบัตร cradit ของอาจารย์วอลเกอร์ และพบว่าเขาได้ซื้อตั๋วเครื่องบิน2ใบ 1ใบเป็นชื่อเขา ส่วนอีกใบเป็นชื่อของสาวคนนั้น โอเว่นเลยได้ถามต่อว่า แล้วทำไมเขาถึงฆ่าเธอ ทนายบอกพ่อว่ามันเป็นพิศวาสฆาตกรรม เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้หรอก เมื่อพูดจบก็มีตำรวจคนหนึ่งเข้ามาบอกกับโอเว่นว่ามีเพื่อนเธอมาขอเข้าพบ และพอโอเว่นเดินออกไป ก็ปรากฏว่าเป็นดอดเจอร์ครับ เธอได้เข้ามาร้องไห้และขอโทษกับโอเว่น ฉันไม่ตั้งใจทำร้ายเธอนะ ถ้าฉันรู้ว่าอาจารย์วอลเกอร์มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้น ฉันคงไม่เล่นเกมบ้านี่ เมื่อพูดจบ โอเว่นเนี่ยก็เหมือนจะปะติดปะต่อเรื่องทั้งหมดได้ครับ เธอพูดถูก เธอคงไม่เล่นเกม ถ้าเธอรู้ว่าวอลเกอร์นอกใจเธอ แต่เธอจะแก้แค้นเขาแทน ซึ่งดอดเจอร์เนี่ยก็ไม่เข้าใจเรื่องที่โอเว่นพูด เธออยากให้ฉันเชื่อแบบนั้น ที่โบสถ์เธอบอกว่าเธอบอกเลิกกับวอลเกอร์ ฉันว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เธอยังรักเขาอยู่ เธอรู้ว่าวอลเกอร์มีชู้ เธอเลยฆ่าสาวคนนั้นและเอาปืนมาซ่อน จากนั้นเธอก็หลอกให้ฉันไปเจอมัน ฉันคือเบี้ยของเธอตั้งแต่แรกที่เจอกัน เธอเป็นคนวางแผนทุกอย่าง เธอรู้ว่าฉันต้องยิงเขา จากนั้นดอดเจอร์ก็ได้บอกกับโอเว่นไปว่า
พูดตามตรงเลยนะ ถึงแม้มันจะจริง ใครจะยอมเชื่อเธอ
สรุปเลยคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของดอดเจอร์นั่นเองครับ โอเว่นเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งในเกมของเธอเท่านั้น ทุกอย่างที่โอเว่นพูดในตอนสุดท้ายคือเรื่องจริง และหนังก็ตัดให้เห็นครับว่าแท้จริงแล้วคนที่ฆ่าสาวตอนต้นเรื่องเนี่ยก็คือดอดเจอร์นั่นเอง และหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ส่วนหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.8 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 24% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 51% ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ